เนื่องจากว่าพอตอนช่วงที่เขาไปอยู่ในคุกเนี่ยกลายเป็นว่าวันที่เขาลงมือก่อเหตุไปถึง5ครั้งเนี่ยเขาติดใจในการลงมือฆาตกรรมนั่นเองนะครับทำให้เขามองว่าจากจุดที่เป็นซอยตันตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาก่อเหตุได้โดยที่ไม่มีใครพบตัวเขานั่นเอง สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนว Phachara ในลึกลับจับมาเล่า EP ที่ 71 นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามกันใหม่และเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วด้วยนะครับเนื่องด้วยวันนี้เนี่ยเป็น EP ที่อาจจะดูมีความผิดปกตินิดนึงนะก็คือมีคนมาเข้าร่วมเป็นพิธีกรร่วมกันกับผมนะวันนี้เป็น EP Special นะครับแนะนำตัวก่อน
ใช่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ชื่อฝนนะคะ วันนี้ก็ฝนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาเล่าเรื่องคู่กับไดมอนด์นั่นเองนะคะ
แล้วก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของวันนี้กันเนี่ยเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของฆาตกรที่มีชื่อว่า joe metheny ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาไปทำอะไรมากัน
โห คนนี้นะคะเขาบอกได้เลยว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าโหดมากๆค่ะ เพราะว่าศพทุกศพที่เขาฆ่าเขาเอาไปทำเป็นเบอร์เกอร์
เอาไปทำเป็นขนมปังเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเบอร์เกอร์
ก็คือเป็นเนื้อมันใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ก็คือเอาง่ายๆเขาอะเอาเนื้อของคนใช่ไหมก็คือเนื้อของเหยื่อที่เขาฆาตกรรมเนี่ยเขาไม่รู้จะไปอำพรางที่ไหนก็เลยเอามาบดรวมกับเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็เอามาทำเป็นเบอร์เกอร์ให้กับลูกค้าของเขากินนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเขานะคะจะโหดแล้วก็สยองขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเลยค่ะ
ใช่แต่ก่อนที่ไปเริ่มคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe เพราะกดปุ่มกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิป EP ต่อไปของพวกเรา Diamond Phachara ด้วยนะครับเรื่องราวของโจรอยเมทานีเนี่ยชีวิตช่วงในวัยเด็กของเขานะครับไม่ได้ถูกบันทึกอะไรไว้มากนักผมก็จะขอเล่าคร่าวๆตามที่หาข้อมูลได้นะครับตอนที่โจเนี่ยอายุได้ประมาณ6ขวบพ่อของเขาที่เป็นคนขี้เหล้าได้เสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์และพอหลังจากที่พ่อของโจเสียไปเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยก็ได้ละเลยลูกๆทั้ง6คนไปเอาลูกๆของเขาเนี่ยไปฝากเลี้ยงไว้กับเพื่อนบ้านอยู่เสมอๆแต่แม่ของเธอเนี่ยก็ได้กล่าวว่าพวกเธอยากจนเลยได้ทำงาน2กะทั้งงานพนักงานเสิร์ฟและคนขับรถขายอาหารแต่ก็ไม่เคยละเลยลูกๆของพวกเธอเลยส่วนเรื่องที่เธอพาไปฝากเลี้ยงกับเพื่อนบ้านตามที่โจเล่ามาเนี่ยมันก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
จนกระทั่งในปี 1973 เมื่อเขาอายุได้ 18 ปี แม่ของเขาได้บอกว่าเขานั้นได้เข้าร่วมกับกองทัพทหารในเยอรมนี แต่ตัวโจเองเนี่ยเขาได้อ้างว่าเขาเนี่ยไปเป็นทหารที่เวียดนามต่างหาก และอีกทั้งเขายังได้ติดยาเฮโรอีนในขณะที่เขาอยู่หน่วยปืนใหญ่ในช่วงรับราชการทหารอีกด้วย ซึ่งในสิ่งที่เขาเล่านั้นย้อนแย้งกับคำให้การของแม่ของเขาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อสงครามในเวียดนามจบลงนั้น ได้มีการรายงานของทหารที่เข้าร่วม กลับพบว่าไม่มีรายชื่อโจเป็นทหารที่รับใช้นั้นจริง ซึ่งในช่วงที่เขารับใช้ราชการทหารนั้น เขาก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกับแม่ของเขาเลย ซึ่งแม่ของเขาได้กล่าวว่าเขานั้นดูล่องลอยและเหม่อลอยเป็นอย่างมาก สิ่งที่เลวร้ายที่สุดของเขาที่เกิดขึ้น คือการที่เขาไปติดยาในขณะที่เขารับราชการทหารนั่นเอง
ซึ่งตั้งแต่ที่เล่ามาจนถึงตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าโจเนี่ยเขาพยายามที่จะโทษว่าเป็นความผิดของแม่หรือเป็นความผิดของคนอื่นที่ไม่ได้เลี้ยงดูเขามาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดูเป็นความผิดที่แบบเหมือนกับเขาอ้างขึ้นมาเองใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งถ้าพูดตรงๆเลยก็คือว่าดูเหมือนเขาจะย้อนแย้งแล้วก็โทษความผิดเนี่ยให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเลยนะ แม้กระทั่งแม่ของตัวเขาเอง
ใช่เพราะว่าจากที่เล่ามาใช่ไหมแม่เขาพยายามจะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วที่ทำงานหนักเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการจะเลี้ยงลูกให้มันสุขสบายแต่ว่าสุดท้ายเขาไม่สามารถจะเลี้ยงลูกให้ดีได้แล้วโจก็ได้เสียคนด้วยตัวของเขาเองจากการไปติดยาเสพติดใช่ไหมตอนที่รับราชการทหาร
ซึ่งโจเนี่ยเขาได้รู้จักกันดีในชื่อของไทนี่ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีรูปร่างที่ท้วมและสูงใหญ่ ซึ่งสูงถึง 6 ฟุต 11 นิ้วเลยทีเดียว ซึ่งเขาได้ทำงานเป็นคนขับรถยก นอกเหนือเวลางานนั้นเขาได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในบาร์รวมกับกลุ่มชายจรจัดในค่ายชั่วคราวที่เซาท์บัลติมอร์ และใช้เงินทั้งหมดไปกับเหล้ายาโคเคนและเฮโรอีน ซึ่งผู้คนแถวนั้นต่างได้ล่ำลือกันว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่พูดเก่งนะ และดูเป็นคนฉลาดและมีมารยาทเป็นอย่างมาก
แล้วถัดมานะครับในปี 1994 โจได้เริ่มทำงาน OT มากขึ้น ในค่ำคืนวันหนึ่งที่เขาทำ OT ตามปกติเนี่ยเขาก็ได้กลับมาบ้านในกลางดึก แล้วก็ได้พบกับว่าภรรยาของเขานะครับได้เก็บข้าวของพร้อมกับพาลูกชายวัย 6 ขวบของเขาเนี่ยหนีออกจากบ้าน ซึ่งในตอนนั้นนะครับโจก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่ภรรยาของเขาหนีไปแม้แต่นิดเดียว เขาเพียงแต่โกรธและไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เธอพาลูกชายของเขาเนี่ยหนีออกไป เนื่องโดยเธอเนี่ยเป็นคนขี้ยาเขาหวังว่าหลังจากที่เขาจ่ายเงินให้เธอไปจำนวนหนึ่งแล้ว เธอจะนำลูกชายของเขาไปให้แม่ของเขาเลี้ยงนะครับ แต่เธอเนี่ยก็ดันพาเอาทั้งเงินแล้วก็ลูกชายของเขาไป หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีก 6 เดือน โจเนี่ยได้รับข่าวมาว่าภรรยาของเขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่อีกฟากหนึ่งของเมือง แถมยังมีสามีใหม่ที่ขี้ยาเหมือนกับเธออีกด้วย แล้วในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็โดนจับในข้อหามียาในครอบครอง ทั้งยังทอดทิ้งลูกและทำร้ายลูกชายของเขาอีกด้วยซึ่งนั่นเองนะครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยพยายามจะติดต่อหน่วยงานบริการทางสังคมนะครับในการพาตัวและค้นหาลูกชายของเขากลับมาเขาเนี่ยรู้สึกเกลียดชังทั้งสองคนนั้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียลูกชายไปนั่นจึงทำให้เขาต้องออกตามหาลูกชายและภรรยาเก่าของเขาด้วยความโกรธแค้น แล้วในระหว่างที่เขากำลังตามหาสืบตัวภรรยาคนเก่าของเขาอยู่เนี่ยเขาก็ได้เจอกับชายจรจัด2คนที่เคยเสพยากับภรรยาของเขาอาศัยอยู่บริเวณใต้สะพานโจเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหากลุ่มคน2คนนั้นนะครับแต่ก็ไม่พบกับภรรยาของเขาที่ปกติจะเคยเสพยาอยู่ด้วยกันเขาจึงได้ฆ่าชาย2คนนั้นด้วยการใช้ขวานสับลงไปที่หัวนะครับแล้วก็หนีออกจากที่นั่น
ในคืนนั้นเอง เขาได้พยายามที่จะเค้นข้อมูลจากหญิงขายบริการแถวนั้น ด้วยการให้เธอเทคยาจำนวนมาก แต่เธอก็ทำตัวเหมือนกับไม่รู้ข้อมูลอีกตามเคย เขาจึงได้ทำการกระทืบข่มขืนและฆ่าเธอทิ้ง และได้นำศพไปวางไว้ในพุ่มไม้แถวๆนั้น หลังจากฆ่าหญิงขายบริการคนแรกเสร็จ เขาก็ได้เดินตรงไปเรื่อยๆในบริเวณนั้น เขาก็ไปเจอกับหญิงขายบริการคนที่สองเขาได้ทำการล่อลวงหญิงคนนี้อีกครั้ง และพยายามเค้นหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่จะตามหาภรรยาของเขา และได้จัดการหญิงคนนี้อีกตามเคย แบบเดียวกันกับคนแรก และได้นำศพไปโยนทิ้งไว้ในพุ่มไม้ใกล้ๆกับศพแรก แต่หลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำการฆ่าผู้หญิงสองคนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะ เพราะว่าดันมีชายผิวดำที่ยืนตกปลาอยู่บริเวณนั้น เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เขาจึงได้ทำการฆ่าชายคนนั้น โดยการใช้ท่อฟาดไปที่หัวของเขา และทำการเปิดกะโหลกชายคนนั้น ซึ่งในคืนนั้นเอง เขาได้ทำการฆาตกรรมไปทั้งหมดถึง 5 ศพด้วยกัน ภายในเวลา 7 ชั่วโมง และพยายามทำลายหลักฐานที่เกิดขึ้นทั้งหมดในที่เกิดเหตุเท่าที่เขาจะทำได้
ซึ่งจริงๆแล้วโจเนี่ยต้องการที่จะไปตามหาภรรยาเก่าของเขาตรงจุดที่เธอเนี่ยเคยเสพยากับเพื่อนๆของเธอใต้สะพานนั้นนะแต่พอไม่เจอเนี่ยก็เลยโกรธแค้นฆ่าเพื่อนๆของแฟนเก่าของเขาไปเนี่ยแถมยังแบบไล่ฆ่าคนที่อยู่แถวๆนั้นอีกไปถึง5ครั้งด้วยกันนะในค่ำคืนวันเดียวเพียงแค่7ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันถือว่าโหดมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจากสังเกตดูนะคะฆาตกรรมต่างๆที่ไดมอนด์เคยเล่ามาส่วนใหญ่ก็แค่แบบว่าคืนละศพหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือคืนเดียวคือ5ศพนี่ถือว่าทารุณแล้วก็โหดมากๆ
2อาทิตย์ถัดมาเขาได้ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมชายจรจัด2คนที่ถูกขวานสับในเหตุการณ์แรกทำให้เขาถูกจำคุกในบัลติมอร์เพียงแค่18เดือนเท่านั้นเพื่อรอการพิจารณาคดีแต่อย่างไรก็ตามในการพิจารณาคดีในครั้งนี้ทำให้เขาพ้นผิดเพราะทางตำรวจเนี่ยหาหลักฐานของศพทั้งหมดไม่พบ พบเพียงร่องรอยในการก่อเหตุทำให้เขาถูกปล่อยตัวออกมานะครับหลังจากที่โจออกจากคุกเนี่ยเขาได้กลับไปคุยกับเจ้านายเก่าของเขาเพื่อขอร้องให้ได้กลับไปทำงานเหมือนเดิมแต่สุดท้ายเจ้านายเก่าเขาก็ได้ให้โอกาสของเขาอีกครั้งหนึ่งและได้ให้กุญแจตึกแก่เขาให้เขาเป็นคนดูแลตึกอีกด้วยโดยบริษัทนี้เนี่ยทำเลที่ตั้งอยู่ในซอยตัน ซึ่งในตอนนั้นเองโจมองว่ามันดีสำหรับเขามากๆที่เขาจะสามารถลงมือก่อเหตุได้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าพอตอนช่วงที่เขาไปอยู่ในคุกเนี่ยกลายเป็นว่าวันที่เขาลงมือก่อเหตุไปถึง5ครั้งเนี่ยเขาติดใจในการลงมือฆาตกรรมนั่นเองนะครับทำให้เขามองว่าจากจุดที่เป็นซอยตันตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาก่อเหตุได้โดยที่ไม่มีใครพบตัวเขานั่นเองเขาจึงได้ล่อลวงโสเภณี2คนเนี่ยขึ้นไปบนรถบรรทุกของเขา เขาได้ทำการฆ่าและชำแหละศพและได้ตัดชิ้นส่วนเนื้อของศพเหล่านั้นเนี่ยไปใส่ไว้ด้วยถ้วยทัปเปอร์แวร์แล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็น ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยเขาก็ได้ไปขุดหลุมฝังศพไว้ในป่าใกล้ๆกับบริษัทของเขานั่นเอง
และภายในอีก2สัปดาห์ถัดมา เขาได้ทำการแกะเนื้อคนที่เขาได้แช่เอาไว้ออกมา และเขาคิดว่าเนื้อของคนเนี่ยก็คล้ายๆกับเนื้อหมูนะ อย่างกับแยกไม่ออกเลยทีเดียว และเขาก็ได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ถ้าหากนำเนื้อคนมาผสมกับเนื้อหมู ก็อาจจะมีรสชาติที่แยกไม่ออกเลยทีเดียว เขาจึงได้ทำการทดลองนำเนื้อคนมาผสมกับเนื้อหมู และนำไปทำเป็นแซนด์วิชกินจนกระทั่งเขาเนี่ยได้กินเนื้อสูตรพิเศษของเขาเนี่ยจนหมดเกลี้ยง และเกิดอาการติดใจในรสชาติ จึงได้ทำการออกไปล่าเหยื่ออีกครั้ง ซึ่งในเวลานั้นเอง เขาได้ทำการตัดสินใจนำเนื้อสูตรพิเศษออกมา เพื่อที่จะมาทำขายในร้านเบอร์เกอร์ เป็นร้านเล็กๆของเขาที่เขาเปิดเป็น job พิเศษ และเวลาก็ได้ผ่านไป มีลูกค้ามาแวะทานเบอร์เกอร์ในร้านของเขาอยู่เรื่อยๆ โดยที่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่รู้เลยว่าเนื้อที่เขาเนี่ยได้ทานเข้าไปนั้นเป็นเนื้อที่ทำจากมนุษย์
คือโจเนี่ยในตอนนี้นะครับคือเขาอย่างที่ผมเล่าไปใช่ไหมว่าเขาเอาสูตรเนื้อของเขาเนี่ยมาผสมกับเนื้อหมูเนื้อวัวต่างๆแล้วเอาไปทำเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่เขาเปิดร้านอยู่โดยที่ลูกค้าไม่รู้เลยนะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในซึ่งลูกค้าทุกคนก็มากินเนาะ
ใช่ คือถ้าเป็นเราอะเราก็ไม่รู้ถูกไหม เพราะปกติเนี่ยเบอร์เกอร์มันก็คือเบอร์เกอร์หมูก็คือหมูอะเราก็ไม่ได้เอะใจ
เออ เออ และในคำสารภาพของโจเนี่ยเขาเคยบอกกับตำรวจอีกว่าถ้าพวกคุณลองกินเบอร์เกอร์สูตรพิเศษของเขาเข้าไปเนี่ยพวกคุณจะแยกไม่ออกเลยว่านี่มันเนื้อหมูหรือว่าเป็นเนื้อคนเพราะว่ารสชาติมันคล้ายกันมากซึ่งโจเองเนี่ยเขาก็ชื่นชอบรสชาตินั้นเนาะ
แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราได้ลองกินจริงๆอ่ะ เราอาจจะแยกไม่ออกด้วยก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนนะคะ ในการที่จะผสมเข้าไปว่าเนื้อคนกับเนื้อหมูอ่ะ เอ้ย อะไรมันมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ถ้าเราได้ลองกินอะไรที่มันอร่อยแล้วอ่ะ มันก็ยังอยากจะกินต่อ และนี่นะคะ ก็คงจะเป็นอีกเหตุแรงจูงใจหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเสพติดการฆ่าคนแล้วก็เอามาทำเป็นอาหาร
เขาก็ได้ออกล่าเหยื่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ 8 ธันวาคมปี 1996 นะครับ เขาได้ทำการลักพาตัวลิต้าเคมเปอร์ในครั้งนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เขาหลอกล่อลิต้าเนี่ยขึ้นมาบนรถบรรทุกของเขา แล้วก็จัดการเธอ พยายามที่จะข่มขืนเธอก่อนที่จะลงมือฆาตกรรมนะครับ ในระหว่างที่เขากำลังจะจัดการเธอเนี่ย เธอก็ได้กรีดร้องอย่างสุดเสียง แต่โชคร้ายเนี่ยที่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลยแม้แต่คนเดียว ทำให้โจเนี่ยก็ได้ใจนะครับ แล้วก็หัวเราะเยาะใส่เธอด้วยความโรคจิต ลิต้าเนี่ยจึงได้พยายามหาทางหลบหนีออกไปทางนอกประตูก่อนที่เขาจะจัดการตัวเธอได้ในตอนที่โจเผลอนะครับ หลังจากที่เธอสามารถปีนออกมาจากหน้าต่างรถบรรทุกของโจได้แล้วเนี่ย เธอก็ได้รีบวิ่งหนีไปและเจอรั้วเหล็ก หลังจากนั้นเธอก็ได้พยายามจะปีนหลบหนีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่หลังพาเลทใกล้ๆกันกับซอยตันนั้นนะครับ และในขณะนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งผ่านมาพอดี จึงได้พาเธอไปทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งในช่วงเวลาตอนนั้นเองนะครับที่โจเนี่ยรู้แล้วว่าลิต้าสามารถหนีไปได้ และจะต้องไปแจ้งตำรวจพร้อมกับชายคนนั้น เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ เข้าไปนั่งรอภายในออฟฟิศของเขา แล้วก็เอาเสื้อผ้าของลิต้าเนี่ยไปทำการซ่อน หลังจากนั้นตัวเขาก็ได้เข้าไปนั่งรอในบริษัทรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง พอเมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยตำรวจก็ได้สั่งให้เขาเนี่ยหมอบลงกับพื้น พร้อมกับเอาปืนขู่เขาเพื่อให้เขาเนี่ยยอมมอบตัวและได้จับตัวโจไปนะครับ
ซึ่งในปี 1997 นะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ถูกจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ได้รับพิจารณาคดีค่ะ ซึ่งในการพิจารณาคดีของเขาเนี่ย เขาได้ถูกข้อหาลักพาตัวแล้วก็พยายามที่จะข่มขืน
แล้วพอที่เขารับโทษจากการที่ได้ตรงส่วนนั้นไปของลิต้าเคมเปอร์นะครับ ทางตำรวจเนี่ยก็ได้พาโจนะครับไปสำรวจที่บ้านของเขาและที่รถบรรทุกของเขานะครับ แล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยได้ซ่อนซากของเหยื่อของเขาเนี่ยเป็นจำนวนมากจากการที่นำส่วนต่างๆไปทำเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ เขาก็ได้มีชิ้นส่วนที่มันไม่รู้จะไปฝังที่ไหนเนี่ยเขาเลยไปฝังใต้รถเทรลเลอร์ที่เป็นบ้านของเขาเองนะครับ ซึ่งมีศพเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10 ศพด้วยกันนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกขุดขึ้นมาเจอศพเป็นจำนวนมากพวกนั้นเนี่ยทำให้โจเนี่ยต้องถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาก่อเหตุฆาตกรรมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แต่ว่าพอมาในปี 2000 เนี่ยเขาก็ได้อุทธรณ์ไปอุทธรณ์มาจนกระทั่งเหลือเพียงแค่จำคุกตลอดชีวิตเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ จุดจบของเขาเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตไปนะคะในเรือนจำค่ะ เมื่อในปี 2017 นะคะ ในวัยแค่ 62 ปีเท่านั้นเอง
คือเขาเสียชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับประมาณว่าเขาน่าจะเป็นโรคประจำตัวอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าเนื่องด้วยน้ำหนักของเขาเนี่ยมันมีถึง 400 จนถึงเกือบถึง 500 ปอนด์เลยทีเดียวนะ
แต่คดีนี้นะคะก็รู้สึกว่ามันก็น่าเอะใจอยู่หน่อยนึงนะ ถ้าในเมื่อเขาเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่มากๆนะคะ แล้วเขาแบบว่ามีแรงมีพละกำลังในการแบบฆ่าคนหลายๆคนได้ยังไง เดี๋ยวมาลองคิดดู
สุดท้ายแล้วอ่ะจากตอนแรกเนี่ยก็คือแรงจูงใจของเขาเพียงแค่อยากจะแก้แค้นไอ้ภรรยาเก่าของเขาใช่ไหม อยู่ดีๆกลายเป็นว่าไล่ฆ่าคนแล้วพอไปติดคุกในรอบแรกปุ๊บเนี่ยก็ติดใจในการที่แบบลงมือฆาตกรรมไปแล้วสุดท้ายติดคุกไปแค่18เดือนเท่านั้นทำให้เขาเนี่ยก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าพอออกมาก็มาก่อเหตุแล้วก็ฆ่าอีกเป็น10คนแล้วเนื้อมาทำเป็นแบบเบอร์เกอร์ให้ลูกค้ากินอีกด้วยแล้วเขาเนี่ยก็ยังบอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกว่านะครับว่าบางทีการที่พวกคุณกินเบอร์เกอร์กันอยู่ทุกวันเนี่ยพวกคุณอาจจะไม่รู้เลยว่า
อืม ฆ่าคน ใช่ ใช่ค่ะ
เบอร์เกอร์ที่คุณกำลังกินอยู่มีเนื้อมนุษย์อยู่หรือเปล่าเขาก็จบการที่เขาสารภาพสั้นๆตรงนี้เลย ซึ่งก็แบบสยองเนาะกลายเป็นว่าตอนนี้คือเราไปกินเบอร์เกอร์ที่ไหนอ่ะก็แบบ
โอ้โฮ มานั่งดูเนื้อบดว่าแบบเอ๊ะเนื้อเนี่ยมันมีเนื้ออย่างอื่นมาผสมบ้างอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะใช่ ก็เอาเป็นว่าเวลาที่เพื่อนๆลองกินเบอร์เกอร์แล้วนะคะแล้วนึกถึงคดีที่เราเล่าในวันนี้นะคะแล้วรู้สึกคิดเห็นยังไงนะคะว่าเนื้อที่เรากินไปเฮ้ยมันแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาเม้นต์กันได้
ใช่มาคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์คุยกันนะครับว่าเนี่ยเพื่อนๆกลัวหรือเปล่าการที่แบบเนี่ยเราจะต้องออกไปกินเบอร์เกอร์ในชีวิตประจำวันแล้วมันไว้ใจได้ไหมว่ามีเนื้อมนุษย์ผสมหรืออาจจะมีเนื้อหมาก็ได้เนาะ
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ
ก็ทำให้เรื่องราวในวันนี้ของ joe metheny ก็จบลงตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพราะว่ากดปุ่มกระดิ่งช่องไว้ติดตามด้วยนะครับแล้วไว้ถ้า EP หน้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบ ให้ฝนเนี่ยมาเล่าแบบนี้ด้วยกันอีกแบบสนุกๆจะได้เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า EP นี้ก็เป็น EP แรกเนาะที่เราทดลองทำดู
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งอาจจะผิดพลาดหรือว่าตะกุกตะกักตรงไหนนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะมาให้คำแนะนำนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาปรับปรุงในครั้งถัดไปค่ะ
ได้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนจบแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่โดเนทกันเข้ามาใน EP ที่แล้วด้วยนะครับถ้าใครที่อยากจะโดเนทให้กำลังใจพวกเราและทีมงานเนี่ยก็สามารถโดเนทผ่านรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับลึกลับจับมาเล่า EP 71 วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ